พี่น้องเบิ่งสู้กับฝน ตากว่าสิแห้งแล้วตกใส่อีกจ้า นึกว่าเจ้าของท่านนี่นี่ทอง
โอ้ข่อยมาดึง
กับยายปีอยู่
กับยายปีมันมาทัน
มันมาแห้งเลยเนาะตก
แม่น
มันบ่มมาโหลดเนาะ
เบิ่งพี่น้องสู้กับฝน ฝนก็สู้กับ <laughs> เอาเดี๋ยวไปเอาอยู่ในเหล้าอันหนึงมาห้าเที่ยวก็ไอ้ม่วนๆไว้จักหน่อย
มันสิว่าทับกันกัน
ทับมาก็สิเปียกปานใดมันบ้านนั่น
เออพึ่งไว้สักกันเหรอพุ่นน่ะฝนน่ะ เขียวปึดๆมาพี่น้อง โอ้ยเมื่อยแล่นไปพุ่นก็เมื่อยแล้วเด้ <laughs> เปียกหมดยังพะเนาะ เออเอาขึ้นจากน้ำซะ โอ้ยแต่สั่งเนาะว่าสิเอาขึ้นแล้วแม่
ว่าสิมากวดแล้วก็แบกไม่
เอาปนกันเลยติทอง
โอ้ยสิใส่ดีหลังมันเอาย้อนดอก
มันเอาอย่างสิ
มันแดดมันเอื้อนดอก
พี่น้องตาแข็งแล้วเปียกน้ำต่ออีกโอ้ยเมื่อย เอากระทะมาขวดเอา
ไปยืนแล้วตกเปลวเปลวมาบอกก็ยืนลากผักยาปีแรงมาก
ใครอยู่อันนี้มันคุ้มอันบ่ได้คุ้มนี่ <laughs> ว่าเป็นหยังน้องเนาะ
บ่ได้คุ้มไว้อยู่หันแล้ว
ตากต่อเลย ขวดเขาบ่
บ่ไม่หัน
ให้มันเสด็จน้ำซะก่อน
มันต้องแดดละมื้อน่ะ
คันเรื่องความกะผ่าพื้นหนึ่งซ้ำนี่ล่ะอยู่ในเราอ่ะนะเดี๋ยวเอามาให้ มันบ่เป็นตาท่านแดดประคักเนาะต้องเว้นไหม
โอ้ยว่าเนี่ยมันตกเนาะ
และ <laughs> ทั้งหุ่นกับแล่นหัวตำกันยังว่าอีเอียงแหงกองไงบักคักไหม
มันมาไหนสัญญาณ
โปะโปะมาเลย
บ่มาได้บ่
แห่งไออันนี้บ่เปียกหลาย
ตกอยู่เนาะมันแห้งเดียว
ลูกข่อยตกรอบนึงไว้มาให้แล้วก็เมียสีตกมาอีกถึงขาอีกได้นี่
ขึงอีกติ
เออ
พอดีแม่ยายแตงเราเก็บแล้วเดี๋ยวเก็บท่านฝนพอดีไว้แม่ยายแตงเพราะว่าเราสิตั้งเก็บอยู่เลยไหมแต่อีอย่างนี้บ่อยู่บ้านบัดเนี่ยไปรับ
ไปหับเด็ก
ไปหาเด็กหน่อยบัดเนี่ยพากันแล่นตำกัน
ไปเที่ยงไปแล้วข่อยหนีมานะ
เออ
เอาลูกมาน่ะนะ
น้ำหังลิ้นไหลใส่สดๆว่าฟังพุ่นน่ะฟังเอาออกกองบักใหญ่ไหมเนาะบ่เดี๋ยวออกน้อยเด้อกองบักใหญ่หนึ่งพุ่นไหมเป็นตันพุ่นไหมคือว่าเพิ่นเอาออกทีละซ้ำนี่มันก็สิเอาง่าย
เอา
เพิ่นก็ว่ามันแดดซะแล้วเพิ่นก็เอาออกมา
ก่อนท่านผู้เก่าล่ะมันมาได้
เข้าจนสิขึ้นนอแล้วเพิ่นน่ะแม่ยายแบงว่า ข้างล่างนี่
ฝนตกแดดแล้วแม่เนาะ
เออ เอา สู้ไป เอาบ่ทันจ้ะพี่น้อง <laughs> ทั้งเปียกทั้งบ่เปียกปนกัน
ว่าสิให้แล้วใครเลี้ยงก็สิบ่ทันดอก
ติ ทันบ่
บ่
บ่ได้สอยเฮาเลยติ ผู้อื่นก็จะบ่ทันคือกันเด้เนาะ ว่าแต่เฮาลานใหญ่ๆ ทางบ้านลาวเหนือหั่น เขาเจ้าเขาก็เกี่ยวกัน เอ้ย เมื่อยนำ สิแล้วก็บ่แล้ว ยืดอายุออกไปอีกเลยบัดนี้
มันเถาะเสียพอเอาหมู่บ้านเลยเสียกัน
แม่น ผู้นี้เพิ่นไปขายของสบายใจนะ นี่แหละพี่น้อง ลำบากส่ำใดเบิ่งดู ตากแล้วตากอีก ฝนตกมาใส่ จักมื้อแล้วนี่ ต้องหามื้อแล้วก็
ก็ได้ตากแดดอยู่ว่างกับมื้อนี้เนาะ แต่มื้อเกี่ยวมาแหม
อาทิตย์กว่าเลยเนาะ นี่แหละชาวนา
คันฝนบ่ตกมื้ออื่นเบิดแล้วเบิดเลย
ว่าสิกอกมื้อนี้ซ้ำพุ้นแล้ว ซาไปหน่อยหนึ่ง จังได้มาแบบโปเปะโปเปะหมด บัดนี้บัดเซาเด้บัดนี้เฮา พอใจแล้วว่าติ ได้แจ้ง <laughs> ได้แจ้งชาวนาพอใจแล้ว <laughs> โอ้
ก็บ่ห้าม
เนาะ